ขั้นตอนของฝ่ายการเงิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมจิตโสภา หัวหน้าฝ่ายการเงิน ฝ่ายการเงินประกอบด้วยเจ้าหน้าที่รวมกันสองคน โดยฝ่ายการเงินมีหน้าที่รับผิดชอบได้แก่ จัดทำธุรกรรมการเงินของสสธทและการจ่ายเงินค่าบริหารจัดการร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของศูนย์ประสานงาน ตามมติคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกทับสองห้าหกสี่ ครั้งที่สอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกสี่ ได้มีมติเพิ่มจากเดิมร้อยละ หนึ่งจุดห้า เป็นร้อยละสอง โดยเงินค่าบริหารจัดการร้อยละ หนึ่งจุดห้า จะจ่ายพร้อมกับเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับทายาทผู้เสียชีวิต หรือศูนย์ประสานงานตามวันที่เอกสารครบไม่เกิน เก้าสิบ วัน ส่วนเงินค่าบริหารจัดการร้อยละ ศูนย์จุดห้า สสธจะสะสมยอดจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาของทุกปี และจะดำเนินการจ่ายให้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี หลังจากหักเงินกรณีลาออกและพ้นสภาพที่เรียกเก็บจากสมาชิกของศูนย์ประสานงานไม่ได้ ถ้ามีเรียบร้อยแล้ว ทางสสธจัดส่งหนังสือการอนุมัติจ่ายเงินค่าบริหารจัดการศูนย์ประสานงานร้อยละ ศูนย์จุดห้า หลังหักเงินกรณีลาออกและพ้นสภาพที่เรียกเก็บจากสมาชิกของศูนย์ประสานงานไม่ได้ ถ้ามี และทางศูนย์ประสานงานจะส่งใบตอบรับการจัดสรรเงินเป็นค่าตอบแทนให้แก่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมสำเนาหน้าสมุดบัญชี โดยสสธจะดำเนินการจ่ายค่าบริหารจัดการร้อยละ ศูนย์จุดห้า ให้ศูนย์ประสานงาน จัดสรรแบ่งเป็น ห้า ส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง จัดสรรให้แก่ประธานประจำศูนย์ประสานงานร้อยละยี่สิบ ส่วนที่สอง จัดสรรให้แก่กรรมการประจำศูนย์ร้อยละยี่สิบ ส่วนที่สาม จัดสรรให้แก่ผู้จัดการประจำศูนย์ประสานงานร้อยละยี่สิบ ส่วนที่สี่ จัดสรรให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานให้สมาคมร้อยละยี่สิบ ส่วนที่ห้า จัดสรรให้แก่รองผู้จัดการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ประจำศูนย์ร้อยละยี่สิบ ทั้งนี้คณะกรรมการประจำศูนย์ประสานงานอาจปรับเปลี่ยนสัดส่วนให้การจัดสรรเงินส่วนค่าบริหารจัดการศูนย์ประสานงานในส่วนที่ หนึ่งถึงห้า ให้ตามความเหมาะสม ฝ่ายการเงินมีความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสามารถตรวจสอบได้ค่ะ